สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 44 44 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 63 63 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 963 963 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยพิเศษ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า